นะหลังจากที่ยอดตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยนะคะลดลงนะหลายท่านก็บอกโอ้เห็นแบบนี้ก็ใจชื้นนะคะ
ครับ อือฮึ ครับ
นะเป็นยังไงบ้างคะเขาจะลดระดับมาตรการหลายๆเรื่องลงด้วยกันค่ะ
อือฮึ ครับ ก็นี่ก็ล้อมาจากการที่ปรับลด เอ่อ พื้นที่สีในหลายจังหวัดแล้วนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ระดับของความรุนแรงโควิดก็จากระดับที่สามที่เราตั้งเอาไว้จะลดลงมาอยู่ที่ระดับที่สองแล้วนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับกระทรวงสาธารณสุขได้เตรียมปรับลดพื้นที่โควิดนี่นะครับ พื้นที่ภัยโควิดเนี่ยจากระดับที่สอง เอ่อ จากระดับที่สามนะครับกลายมาเป็นระดับที่สองปลายเดือนพฤษภาคมนี้หลังจากสถานการณ์โควิดสิบเก้าที่ระบาดเนี่ยเริ่มลดระดับความรุนแรงลงแล้วนะครับ เรื่องนี้นะครับนายอนุทินชาญวีรกูลนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวว่าจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนเลยนะครับทำให้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยของเราเนี่ยขณะนี้เริ่มมีแนวโน้มลดลงแล้วและอยู่ในการควบคุมประชาชนมีภูมิคุ้มกันที่มากเพียงพอสามารถเข้าสู่การเป็นโรคประจำถิ่นหรือโรคติดต่อทั่วไปได้แล้วนะครับจึงต้องเตรียมการเพื่อปรับรูปแบบการบริหารจัดการและการผ่อนคลายมาตรการต่างๆให้กับประชาชนกลับมาดำเนินชีวิตในวิถีปกติใหม่หรือ New Normal นะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> รวมถึงการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับซึ่งต้องดำเนินการอย่างรอบคอบรัดกุมนะครับและก็บูรณาการของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับจึงได้แต่งตั้งคณะกรรมการบูรณาการความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนเพื่อร่วมกันกำหนดแผนมาตรการและแนวทางข้อเสนอให้สามารถควบคุมสถานการณ์และเข้าสู่โรคประจำถิ่นได้อย่างเหมาะสมนั่นเองนะครับจากแผนและมาตรการบริหารจัดการสถานการณ์โควิด สิบเก้า สู่โรคประจำถิ่นที่มีสี่ระยะด้วยกันนั่นก็คือระยะที่หนึ่งระยะต่อสู้กับโรคนะครับระยะที่สองระยะโรคทรงตัวระยะที่สามนั่นคือระยะโรคลดลงระยะที่สี่นั่นก็คือระยะหลังการระบาดขณะนี้ประเทศไทยอยู่ในระยะทรงตัวแล้วนะครับก็คือระยะระยะที่สอง
ใช
นะครั่บจึงประกาศลดระดับการเตือนภัยโรคโควิด สิบเก้า จากระดับสามมาเป็นขออภัยจากระดับที่สี่มาเป็นระดับที่สามพร้อมดำเนินงานในแต่ละด้านนั่นก็คือด้านสาธารณสุขเดินหน้าฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นให้ได้มากกว่าร้อยละหกสิบเน้นเฝ้าระวังการระบาดที่เป็นกลุ่มก้อนนะครับและก็ผู้ป่วยปอดอักเสบและผ่อนคลายมาตรการสำหรับผู้เดินทางจากต่างประเทศเพิ่มขึ้นด้วยสองด้านการแพทย์ปรับแนวทางการดูแลรักษาแบบผู้ป่วยนอกเน้นดูแลผู้ป่วยที่เสี่ยงอาการรุนแรงด้วยนะครับแล้วก็มีอาการที่โอ้โหเขาเรียกว่าภาวะลองโควิดเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญด้วยเช่นเดียวกันนะครับสามด้านกฎหมายและสังคมเตรียมการด้านกฎหมายของทุกหน่วยงานให้สอดคล้องและก็ปรับตัวสู่การเป็นโรคประจำถิ่นลดการจำกัดการเดินทางนะครับการรวมตัวของคนหมู่มากส่งเสริมมาตรการ Universal Prevention และมาตรการ COVID Free Setting และข้อสุดท้ายนั่นก็คือด้านสื่อสารประชาสัมพันธ์นั่นเองเน้นการสร้างความรู้ความเข้าใจในการใช้ชีวิตร่วมกับโรคโควิด สิบเก้า อย่างปลอดภัยนะครับทั้งนี้นะครับคาดว่าช่วงปลายเดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนมิถุนายนนี้นะครับสถานการณ์จะเข้าสู่ระยะของโรคเนี่ยลดลงนะครับและจะมีการผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น รวมถึงการประกาศให้ลดระดับเตือนภัยเป็นระดับที่สองแล้วด้วยนะครับ
ค่ะ